โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Lucky Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ของเรา ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สีวลีเถระปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สังกัจจายเถระปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ อุปคุตเถระปูเชมิ สีวลีสังกัจจายอุปคุตจะมหาเถโร เทวตานะละปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา เอหิบูชา เอหิจิตติจิตตัง อินทราพรหมัง มนุสสังจะปูชิตัง สีวลีอาราธนานังนะชาลิติ สังกัจจาย อาราธนานังนะปุเนวัง อุปคุตอาราธนานัง จิตติลาภัง จิตตังสุขัง สีวลีประสิทธิเมสัพพะลาภังสัทธาโสถี สังกัจจายประสิทธิเมมหาโภคังสุขังปัจจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเมมหาลาภังสัพพะสุโขภวันตุเม อิมินาสกกาเลนะพุทธังปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะธัมมังปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะสังฆังปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะสีวลีเถระปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะสังกัจจายเถระปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะ อุปคุตเถระปูเชมิ สีวลีสังกัจจายอุปคุตจะมหาเถโร เทวตานะละปูชิโต โสละโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทาเอหิบูชาเอหิจิตติจิตตังอินทราพรหมังมนุสสังจะปูชิตังสีวลีอาราธนานังนะชาลิติ สังกัจจายอาราธนานังนะปุเนวังอุปคุตอาราธนานังจิตติลาภังจิตตังสุขัง สีวลีประสิทธิเมสัพพะลาภังสัทธาโสถี สังกัจจายประสิทธิเมมหาโภคังสุขังปัจจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเมมหาลาภังสัพพะสุโขภวันตุเม อิมินาสกกาเลนะพุทธังปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะธัมมังปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะสังฆังปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะสีวลีเถระปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะสังกัจจายเถระปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะ อุปคุตเถระปูเชมิ สีวลีสังกัจจายอุปคุตจะมหาเถโร เทวตานะละปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา เอหิบูชา เอหิจิตติจิตตัง อินทราพรหมัง มนุสสังจะปูชิตัง สีวลี อาราธนานัง นะชาลิติ สังกัจจาย อาราธนานัง นะปุเนวัง อุปคุต อาราธนานัง จิตติลาภัง จิตตังสุขัง สีวลีประสิทธิเม สัพพะลาภัง สัทธาโสถี สังกัจจายประสิทธิเม มหาโภคัง สุขัง ปัจจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเม มหาลาภัง สัพพะสุโข ภวันตุเม อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สีวลีเถระปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สังกัจจายเถระปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ อุปคุตเถระปูเชมิ สีวลีสังกัจจาย อุปคุตจะมหาเถโร เทวตานะละปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา เอหิบูชา เอหิจิตติจิตตัง อินทราพรหมัง มนุสสังจะปูชิตัง สีวลี อาราธนานัง นะชาลิติ สังกัจจาย อาราธนานัง นะปุเนวัง อุปคุต อาราธนานัง จิตติลาภัง จิตตังสุขัง สีวลีประสิทธิเม สัพพะลาภัง สัทธาโสถี สังกัจจายประสิทธิเม มหาโภคัง สุขัง ปัจจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเม มหาลาภัง สัพพะสุโข ภวันตุเม อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สีวลีเถระปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สังกัจจายเถระปูเชมิ Iminā sakkārena อุปคุตเถระ pūjemi. สีวลีสังกัจจายน์ อุปคุตจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา เอหิบูชา เอหิจิตติจิตตัง อินทราพรหมัง มนุสสังจะปูชิตัง สีวลี อาราธนานัง นะชาลิติ สังกัจจายน์ อาราธนานัง นะปุเนวัง อุปคุต อาราธนานัง จิตติลาภัง จิตตังสุขัง สีวลีประสิทธิเม สัพพะลาภัง สัทธาโสถี สังกัจจายน์ประสิทธิเม มหาโภคัง สุขัง ปัจจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเม มหาลาภัง สัพพะสุโข ภวันตุเม อิมินา สักกาเลนะ พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ สีวลีเถระปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ สังกัจจายเถระปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ อุปคุตเถระปูเชมิ สีวลีสังกัจจายน์ อุปคุตจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา เอหิบูชา เอหิจิตติจิตตัง อินทราพรหมัง มนุสสังจะปูชิตัง สีวลี อาราธนานัง นะชาลิติ สังกัจจายน์ อาราธนานัง นะปุเนวัง อุปคุต อาราธนานัง จิตติลาภัง จิตตังสุขัง สีวลีประสิทธิเม สัพพะลาภัง สัทธาโสถี สังกัจจายน์ประสิทธิเม มหาโภคัง สุขัง ปัจจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเม มหาลาภัง สัพพะสุโข ภวันตุเม Iminā sakkārena buddhaṃ pūjemi. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjemi. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjemi. Iminā sakkārena Sīvalī therā pūjemi. Iminā sakkārena Saṅkaccāya therā pūjemi. Iminā sakkārena Upagutta therā pūjemi. Sīvalī Saṅkaccāya Upagutta ca mahāthero devatā narapūjito soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Ehi pūjā, ehi citti cittaṃ, indrabrahmaṃ manussaṃ ca pūjitaṃ, Sīvalī ārādhanānaṃ na jālīti. Saṅkaccāya ārādhanānaṃ na punevaṃ, Upagutta ārādhanānaṃ citti lābhaṃ cittaṃ sukhaṃ. Sīvalī pasiddhi me sabbalābhaṃ sadā sotthī. Saṅkaccāya pasiddhi me mahābhogaṃ sukhaṃ paccayādimhi. Upagutta pasiddhi me mahālābhaṃ sabbasukho bhavantu me. Iminā sakkārena buddhaṃ pūjemi. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjemi. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjemi. Iminā sakkārena Sīvalī therā pūjemi. Iminā sakkārena Saṅkaccāya therā pūjemi. Iminā sakkārena Upagutta therā pūjemi. Sīvalī Saṅkaccāya Upagutta ca mahāthero devatā narapūjito soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Ehi pūjā, ehi citti cittaṃ, indrabrahmaṃ manussaṃ ca pūjitaṃ, Sīvalī ārādhanānaṃ na jālīti. Saṅkaccāya ārādhanānaṃ na punevaṃ, Upagutta ārādhanānaṃ citti lābhaṃ cittaṃ sukhaṃ.
สีวลี ประสิทธิ me sabbalābhaṃ sadā sotthī สังกัจจาย ประสิทธิ me mahābhogaṃ sukhaṃ paccayādimhi. อุปคุต ประสิทธิ me mahālābhaṃ sabbasukho bhavantu me. Iminā sakkārena buddhaṃ pūjemi. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjemi. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjemi. Iminā sakkārena Sīvalī therā pūjemi. Iminā sakkārena Saṅkaccāya therā pūjemi. Iminā sakkārena Upagupta therā pūjemi. สีวลี สังกัจจายน์ อุปคุต จะ mahāthero devatā narapūjito soraho paccayādimhi. Ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Ehi pūjā, ehi citti cittaṃ, indrabrahmaṃ manussaṃ ca pūjitaṃ, Sīvalī ārādhanānaṃ na jālīti. สังกัจจายน์ ārādhanānaṃ na punevaṃ. อุปคุต ārādhanānaṃ citti lābhaṃ cittaṃ sukhaṃ. Sīvalī prasiddhi me sabbalābhaṃ sadā sotthī. สังกัจจายน์ ประสิทธิ me mahābhogaṃ sukhaṃ paccayādimhi. อุปคุต ประสิทธิ me mahālābhaṃ sabbasukho bhavantu me. Iminā sakkārena buddhaṃ pūjemi. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjemi. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjemi. Iminā sakkārena Sīvalī therā pūjemi. Iminā sakkārena Saṅkaccāya therā pūjemi. Iminā sakkārena Upagupta therā pūjemi. สีวลี สังกัจจายน์ อุปคุต จะ mahāthero devatā narapūjito โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา เอหิบูชา เอหิจิตติจิตตัง อินทราพรหมัง มนุสสังจะปูชิตัง สีวลี อาลาธนานัง นะชาลิติ สังกัจจาย อาลาธนานัง นะปุเนวัง อุปคุต อาลาธนานัง จิตติลาภัง จิตตังสุขัง สีวลีประสิทธิเม สัพพะลาภัง สัทธาโสถี สังกัจจายประสิทธิเม มหาโภคัง สุขัง ปัจจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเม มหาลาภัง สัพพะสุโข ภวันตุเม อิมินาสกกาเลนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะ สีวลีเถระปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะ สังกัจจายเถระปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะ อุปคุตเถระปูเชมิ สีวลีสังกัจจาย อุปคุตจะมหาเถโร เทวตานะละปูชิโต โสละโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา เอหิบูชา เอหิจิตติจิตตัง อินทราพรหมัง มนุสสังจะปูชิตัง สีวลี อาลาธนานัง นะชาลิติ สังกัจจาย อาลาธนานัง นะปุเนวัง อุปคุต อาลาธนานัง จิตติลาภัง จิตตังสุขัง สีวลีประสิทธิเม สัพพะลาภัง สัทธาโสถี สังกัจจายประสิทธิเม มหาโภคัง สุขัง ปัจจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเม มหาลาภัง สัพพะสุโข ภวันตุเม ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ